เราจะเห็นได้ชัดว่าการเมืองตั้งแต่สามห้าแล้วก็จุดชนวนไม่คิดว่าภาพ
ปัญหาต่างๆที่พี่น้องประชาชนพบเจออยู่ตอนนี้และสิ่งที่เราเรียกร้องกันมาตลอดอย่างเช่นเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะถูกแก้ไขโดยมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งจริงๆหรือเปล่าเมื่อถูกแก้ไขโดยคณะรัฐบาลที่มีส่วนผสมของรัฐบาลเดิมอยู่ด้วย พรรครัฐบาลเดิมขั้วรัฐบาลเดิมเขาไม่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญหรอกค่ะ เพราะนั่นคือรัฐธรรมนูญที่เขาได้ผลประโยชน์ พรรคพลังประชารัฐเองเขาก็เคยพูดชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นรัฐบาลฟอร์มใหม่ที่มีหน้าตาสัดส่วนของรัฐบาลเดิมทั้งหมดแบบนี้เนี่ยเราจะคาดหวังถึงการแก้ปัญหาถึงต้นตอได้อย่างไร
ครั้งนี้ผมจึงกังวลมากว่าถ้ามีการทำประชามติเกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลขั้วผสมซึ่งเต็มไปด้วยคนจากอำนาจเดิมก็จะเดินเกมรอยซ้ำปีห้าเก้าคือเป็นประชามติที่ไม่ปกตินะครับเป็นประชามติที่เหมือนเขียนบทมาล็อกผลทำประชามติพอเป็นพิธีกรรมแล้วประชาชนเดินเข้าคูหาจะไม่มีทางเลือกนะครับดังนั้นวันนี้เราจึงสำคัญที่เราต้องมาเสนอว่าถ้าจะทำประชามติต้องตั้งคำถามให้ครบถ้วนครอบคลุมถ้าจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ต้องเปิดให้เขียนใหม่ได้ทั้งฉบับทุกเรื่องทุกประเด็นไม่มีข้อยกเว้นไม่มีเงื่อนไขถ้าจะให้มีสสรเป็นผู้มีอำนาจยกร่างสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ใช่นามไอรอนะ
แต่อยากให้มองเห็นปรากฏการณ์นะครับ คน เป็นพันๆหมื่นๆคนลุกขึ้นมาช่วยกันทำนะครับไรเดอร์ที่วิ่งมาแต่ละคันในวันนี้เนี่ยคือมาพร้อมเอกสารเป็นปึกคือคนหนึ่งคนพออยากลงชื่อเขาจะไม่ลงคนเดียวเขาจะปริ้นเอกสารมาแล้วไปชวนคนที่ทำงานคนที่บ้านแล้วส่งมาทีเป็นปึกๆนะครับ มีคนจำนวนมากที่ลุกขึ้นมาไม่รู้เป็นใครผมไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่เคยคุยกันเขาเอาเอกสารไปตั้งอยู่ตามที่ต่างๆไปยืนอยู่ที่รถไฟฟ้าไป อยากจะไปล่ารายชื่อในห้างแต่ห้างไม่ให้เขาก็ไปซื้อกาแฟแล้วนั่งอยู่ร้านกาแฟแล้วก็ส่งข้อความบอกกันบน ทวิตเตอร์ ว่าให้มาลงชื่อที่นี่ปรากฏได้รายชื่อมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันแต่ละคนก็เดินเอาเป็นปึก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 มาส่ง ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเหนือกว่าคำว่าปาฏิหาริย์แต่ปรากฏการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือ มันคือสังคมใหม่มันคือพื้นฐานของสังคมใหม่ที่ประชาชนพร้อมจะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ที่เขาสามารถทำได้เพื่อไปสู่เป้าหมายที่อยากจะเห็นคือบ้านเมืองที่ดีกว่านี้สังคมที่เป็นประชาธิปไตยกว่านี้โอกาสที่ประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเขียนรัฐธรรมนูญและการตัดสินใจเรื่องต่างๆของประเทศให้ดีกว่านี้ครับ
ที่ยังหลั่งไหลเข้ามาโดยต่อเนื่อง
เผลอๆไม่แน่นะคะการแก้รัฐธรรมนูญในรัฐบาลชุดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะอาจจะแย่กว่ารัฐธรรมนูญหกสิบก็ได้นะคะอาจจะเป็นการควบรวมอำนาจกลับไปเบ็ดเสร็จแบบเดิมแล้วประชาชนถูกล็อกไว้ในการใช้เสรีภาพในทุกสภาวะเลยก็ได้มันอาจจะเกิดแบบนั้นขึ้นก็ได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มายคิดว่าเราต้องช่วยกันจับตาดูหนึ่งคือด้วยกลไกของรัฐธรรมนูญเองมันไม่เป็นปกตินะคะทำให้เลือกตั้งจบและไม่จบมันต้องมีสภาวะของการดีลกันต่อหลังจากนั้นสองคือประชาชนมีส่วนสำคัญในสภาวะทางการเมืองในวาระทางการเมืองประชาชน ไม่ยอมที่จะปล่อยจอยให้พรรคการเมืองเป็นคนจัดสรร การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การเลือกตั้งเพื่อให้มีรัฐบาลใหม่เพียงเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นการเลือกตั้งบนการที่ประชาชนเนี่ยฝากความฝันและความหวังของพวกเรานั้นไว้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยว่าเราอยากได้สังคมที่มันดีกว่าแบบเดิม อย่างน้อยๆคือดีกว่า แปด ปีที่ผ่านมาที่เราเคยอยู่